นี่ครับพี่น้อง ปั่นเฟียงลงรอบเดียว เฟียงบ่ได้จูดเด้อครับนี่ พ่อสูบน้ำออกให้ก็ เอานี่ละ M U สี่เก้าศูนย์สอง ปั่นพี่น้อง ปั่นรอบเดียว ปั่นรอบเดียวให้ล้มเฟียงมันล้มลงไว้ ก็ มาเข้าอยู่ครับ พ่อบอกว่าปั่นไว้รอบเดียวก่อน เดี๋ยวรอบที่สองเราจั่งมาปั่นแล้วก็สิวะ จั่งสิหว่านข้าวเลยเพิ่นว่า เลยปั่นล้มเฟียงครับ นั่นอีกแปลงหนึ่งครับที่ เอ่อ จูเนียร์ลงมาปั่น กับน้องก็ลงมาปั่นเก็บบักปู เมื่อวานกับมื้อก่อนนี่ นี่ก็ที่พี่น้องเห็นคลิปนี้ที่บ่ได้แล่นเร็วก็คือว่าเราเก็บกะปู <laughs> ปั่นเก็บกะปูครับ ปั่นไปนำเก็บกะปูไปนำ ปกติผมก็แล่นเกียร์สามเกียร์สี่พู้นแหล้วปั่น แต่นี่เราก็แล่นเกียร์สอง แนวเพิ่นย่างเก็บกะปูนำก้น เราเฮ็ดนาปรังช่วงนี้ก็คือ ตอนนี้น้ำในทุ่งนานี่หลายครับ น้ำในทุ่งนาหลาย เรา เพราะว่านาผมนี่ผมสิตีคันแทคูใหญ่ไว้เลย ตีใหญ่ไว้ พี่น้อง ตีใหญ่อ้อมไว้ เฮ็ดเทิงนาปีนาปรัง เฮ็ดนาปรังแล้วก็ ผมก็สิมาไถไว้ ไถไว้แล้วก็ สิผสมกบ เฮ็ดบ่อกบอยู่นี่ล่ะครับ นี่ที่เห็นคือหม้องนี้ที่บ่อกบ ที่เห็นเป็นดินเป็นโนนเป็นโนนนี่ ผมเอาปั่นลงซื่อซื่อบ่ได้เอาใบเกรดเกรดลง มันก็กั้นเป็นแท่เป็นล็อกเป็นล็อกไว้ล่ะครับพี่น้อง หลังจากเพาะกบกบใหญ่แล้วเราก็สิได้ย้ายกบออกจากนี้ ย้ายออกแล้วเราเฮ็ดนาปีครับ มาดำ ส่วนมากแปลงนี้สิเฮ็ดเป็นแปลงข้าวปลูกมากกว่า เฮ็ดเอาพันธุ์ข้าวปลูก นี่ครับ แค่ปั่นรอบเดียวเด้อครับ ได้ส่ำนี้ เพราะเฟียงบ่มี อันนี้หรอกครับ เพราะว่าผมปั่นลงลึก ปั่นลงลึก ยังป้าอยากกินไวน์น่ะ ฮะ ป้าอยากกินไวน์น่ะ
มีบ่ค่ะยังบ่
บ่แม่นสิเหลืออยู่บ่
ที่เปิดไว้แหม
โอ๊ย เปิดไว้มันสิเหลือบ่ มันสิเน่าบ่
โอ้โอ้
นั่นบูดตัวที
โอ้ค่ะเปิดต้องกินเลยสิ
มันบูด บ่แซ่บ นี่ครับปู นี่ครับพนักงานเก็บปู หลายคู่เลยพี่น้อง
ยังจะลงไปเก็บอยู่บ่
นี่ครับ น้ำพ่อก็ ดูดจากไร่นาไร่นี่ไร่น้อยนี่ คือดูดมาใส่บ่อไว้ บ่อเก็บพักน้ำ หลังจากเราหว่านข้าวแล้วก็ เราก็สิสูบ จากไร่นามาใส่นำแหน่ ส่วนมากก็สิสูบจากไร่นาให้มันแห้งแล้ว เราจั่งสิมา ใช้น้ำในบ่อเรา เพราะว่าอยู่หั้นก็สามไร่ สามไร่นี่ก็ไร่หนึ่ง สี่ไร่น้ำบ่อเดียวนี่ สองบ่อนะครับ พู้นบ่อเทิงอีกบ่อหนึ่ง บ่อที่เลี้ยงกบทางเทิงอีกบ่อหนึ่ง ก็คือพอดีล่ะครับ ฮอดได้เกี่ยวข้าวพอดี ก็สิสูบอยู่นี่ก็สิ ในบ่อนี่ก็สิสูบ ประมาณสองเทื่อ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งน้ำสิบกเร็ว นี่ล่ะครับผลงานรถใหญ่กับรถน้อยแตกต่างกันส่ำใดครับ คอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง ระหว่าง MU สี่สิบเก้ากับรุ่น รุ่น L นี่ ปั่นน้ำใส่กันลองเบิ่งพี่น้อง ความละเอียดความเนียนนี่แตกต่างกันครับ ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำแหน่ แล้วก็ทักทายเข้ามาถามก็ได้ครับผมพี่น้อง เป็นเหมือนเพื่อนเป็นพี่ เหมือนน้องกันครับ สอบถามได้ทุกเรื่องทุกราวครับ เกี่ยวกับรถกับราสอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ